สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวถำ้นาคากันนะคะ นี่เรากำลังขับเลี้ยวเข้าไปตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถของถำ้นาคานะคะ เราก็จะเดินผ่านมีร้านขายอาหารนะคะ
อันนี้ก็จะผ่านวัดนะคะ ทางเข้าจะเป็นวัด จุดใส่บาตรเดินมาสักระยะหนึ่งก็จะเห็นทางเข้าถำ้นาคานะคะ อุทยานแห่งชาติภูลังกานะคะ อันนี้บริเวณ จุดลงทะเบียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดลงทะเบียน ข้อห้ามเดินขึ้นเขาหลังเวลา 14.00 นี่ข้อมูล นี่เราต้องมาจองไกด์นะคะ คนละ500 บาท เนี่ยเขาจะมีไกด์รอไว้อยู่แล้ว ก็จะมีได้ไกด์โดซังมาแล้วนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อตั๋ว จุดบริการนักท่องเที่ยว เป็นจุดที่3 จุดแรกลงทะเบียน จุดที่2ติดต่อไกด์ จุดที่3จ่ายค่าบริการนะคะ คนละ30 บาท ได้ตั๋วมาแล้ว ต้องรักษาให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะตรวจอีกทีข้างบน ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเป็นสวก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ สวจะดีอย่างนี้นะคะ 60 ปีขึ้นไป ไม่ต้องจ่ายค่าบริการ พอจ่ายเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็เป็นจุดที่เริ่มเดินเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นข้อแนะนำการเดินในเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ
ต้องกลับไปถ่ายก่อนเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวหน้ามันจะเปียก
แล้วก็ณตรงนี้จะมีศาลเจ้าหลวงปู่ลือนะคะ เราจะเคารพสักการะก่อนที่จะขึ้นเขาต่อไปนะ อันนี้เราควรจะมีถุงมือนะคะ เพราะว่าจับราวบันได เตรียมมาถ้าไม่เตรียมมาก็ที่นี่ขาย20 บาทนะคะ เราต้องคอยจับราวบันได ตรงนี้ค่ะ ถุงมือแบบกันลื่นนะคะ โอ้ดูทางขึ้น นี่ทางมันจะชื้นๆนิดนึงปูนนี่ไงทางเดินไปนี่นะคะทางเดินค่ะ
นักท่องเที่ยวเก่าถามหาเขาน่าจะมา ไม่เขาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าใคร
ดูเอ็กซ์ไซส์ตรงนั้นหัว ตรงนี้ตัว หัวนาคีแรกนะคะ นี่จะเป็นหัว แล้วก็ลอดเข้าไป
ฝั่งนู้นนี้ค่ะสวยงามมาก เอาสักพักไหมคะ
อ๋อ นี่จะเป็นหัว ตอนนี้เรามาถึงจุด A แล้วนะคะ เขามีเบอร์โทรฉุกเฉินเลย เผื่อคนไม่ไหว
1,240 เมตรนะคะถ้ำนาคา
200 เมตรค่ะ ก็คือกิโลกว่า ชันชันชันค่อยๆไปเด้อ ปีนขึ้นมา
ภูกระดึงก็เป็นซัม
อันนี้ JA มา B แล้ว ก็พอได้เหนื่อยแล้วขึ้นไปอีกนะ
แค่1,200 เมตรเอง กิโล
ตอนนี้เราอยู่จุด C แล้วมันจะต้องขึ้นไปต่อนู้นโอ้โหชันแบบว่า90 องศาเลยนะ ชันแบบ90 องศาเลยนะ ตอนนี้ขึ้นไป
สถานที่สิ่ง
ตอนนี้เราถึงจุด D แล้วนะคะ ตอน
ขึ้นก็ดีลงก็ดีค่ะ
นี้พักเบรกกันนะคะ พักเบรกกัน ต้องขึ้นไปต่ออีกนะคะ อันนี้เราอยู่ระหว่างจุด D กับจุด E นะคะ จุดนี้ก็มีที่นั่งพักนิดนึง ที่นั่งพัก โอ้ย แล้วจุด E น่าจะแวะรับประทานอาหารหลังจากพักดื่มน้ำรับประทานข้าวเหนียวหมูปิ้งเริ่มมีแรงแล้วจากจุด E แล้วก็ไปต่อนะจ๊ะ จากจุด E แล้วก็ไปต่อ เมื่อกี้ก็พักทานน้ำ ทานอาหารข้าวเหนียวหมูปิ้ง เริ่มมีแรงแล้วไข่เริ่มมีแรงแล้วเดินต่อไปจ้า เมื่อกี้ทางขึ้นเป็นบันไดตอนนี้ก็เป็นทางลาดแล้วเนาะ ก็เดินเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีบันไดอีกไหม
ขอพรจุดแรกค่ะ ข้างหน้าเหรอ
ตรงนี้เป็นอะไรคะจุดพักเหรอ
หอนพญานาค ตรงนี้คือหอนพญานาคนะคะ จะไหว้ขอพรนะคะ จุดแรกค่ะ ตรงหอนบนหัวนะคะ จุดที่สูงสุดของท่านขอพรนะคะ ตรงนี้ สำเร็จทุกอย่างค่ะ
เมื่อเราขอพรแล้วตอนช่วงนี้เป็นทางลาดนะคะ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ชมทิวทัศน์ ข้างทางเป็นธรรมชาติที่หาดูยากนะคะ
นี่จะเป็นเศียรทหารวัง
ตรงนี้ก็ขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
อยู่เป็นเห็นนะ เหมือนเศียรพญานาคนะคะ ทางเข้าถ้ำนาคา 1,000 เมตรนะคะ อันนี้ทางเข้าถ้ำนาคา โอ้ย
แพงเจ็ดค่ะ
กำแพงเกล็ด
ค่ะ
เนี่ย ธรรมชาติเนาะเขาเหมือนเป็นเกล็ดพญานาคเนาะ ใครจะไปคิด
ธรรมชาตินะคะไม่ได้ทำ
ว่าธรรมชาติจะสร้างได้แบบนี้เนาะ เราก็ถึงจุด E นะคะ คนเยอะเพราะว่าเป็นจุดที่ว่ามีห้องน้ำ มาได้ครึ่งทางแล้ว มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ มีสวนไผ่ มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ เมื่อเราพักสักพักหนึ่งเราก็ เดินกันต่อไปจ้า อันนี้จะเป็นสวนไผ่เนาะ ไผ่เยอะเลย บรรยากาศดีมากค่ะ เช้าเช้าไม่ร้อนมาก 800 เมตร จุด 800 เมตร
กินน้ำไหม
เดินต่อไปค่ะ
น้ำตกน้ำเจ็ดนะคะ
อ๋อ อันนี้น้ำตกอีก
เดินเข้าไป
300 เมตร ถ้ำนาคา 600 จุดชมวิว 1,400 หัวนาคา 1,500 โอ้ โน เดินต่อไปเด้อ เราก็มาถึงตรงนี้หินน้อยหนาเพราะว่าคล้ายน้อยหนาใช่ไหม
จ้ะ
ก็เลยตั้งว่าเป็นหินน้อยหนานะจ๊ะ
ลักษณะคล้ายน้อยหน่า
ลักษณะคล้ายน้อยหนา
บักเขียบบ้านเฮาหนนะ
เนี่ยจะขึ้นไปข้างบนปูนเราต้องเทคเบรกก่อนนะคะ เพราะว่าหนทางอีกยาวไกลเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินต่อนะคะ เดินต่อไป เดินต่อไปเด้อ มันชันจริงเลย
ก้าวยาวๆค่ะ พักก่อนนะคะ
ดี ตรงนี้จะเป็นกำแพงเกล็ดนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำแพงเกล็ดค่ะ
ตรงนี้กำแพงเกล็ดนะคะ ข้างหน้าจะเป็นผาดอกเห็ดนะคะ
เรียกว่าผาดอกเห็ดนะคะ นี่เป็นดอกเห็ดเลยจ้า มันอยู่ตรงจุดจีนะจ้า ผาดอกเห็ด ก็เรียกหน้าผาหนุมานนะ อ๋อ นี่เป็นรูปหนุมาน หน้าผาหนุมานนะคะ เราก็จะมาถึงจุดถ่ายรูป ช่องแคบใช่ไหม
จ้ะ
ช่องแคบ ผ่านจาก จุดหนุมานแล้วก็จะเป็นช่องหินหนีบนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปกัน โอ้ ตรงโน้นก็จะเป็นวิวน้ำตกนะคะ มุมนี้จราจรติดขัดนะคะ เพราะว่าเป็นมุมถ่ายรูป ก็เลยรถติดนิดนึง
นาเย็นกันนะตอนฝนตกกันหนาว
อันนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ
เป็นห้องแอร์ค่ะ
เป็นห้องแอร์เย็นเย็นเสมอนะคะ ตรงนี้ อากาศเย็นตลอด ฝั่งโน้นจะเป็นผาหน้าคนนะคะ
อ่ะยืนตรงนี้ยืนนี้อย่างนี้
อยากเป็น
กี้จะเป็นช่องแอร์ธรรมชาตินะคะ ผ่านมาแบบอากาศเย็นสบายมากเลยจ้า
จ้ะ
ลุยกันต่อไปนะคะผม และแล้วเราก็ถึงจุด H จุด H ใกล้ความจริงแล้วเรา ไอแล้วนะครับ จุดไอแล้ว จุดนี้ก็จะมีที่พักนะคะ นี่จุดไอนะคะ จะมีที่พักนะคะ
16 โล
จะมีที่พักแล้วก็เราก็จะ
17 โล รวม
มีเสบียงแวะกินเสบียงนะคะ
20 โล
เราก็เดินต่อไปนะคะ จากจุด I เราก็จะไปจุด J ค่ะ เดินต่อไป เจอแล้วค่ะ จุด J แล้วนะคะ J แล้วจ้า ต่อไปจ้ะ ตอนนี้ ก็เดินตามชมวิวนะคะ อากาศร่มรื่นมากจ้า เย็นสบายนะจ๊ะ
เห็ดเต็มเลย
ไหนคะ อ๋อ มีเบิงเห็ด มีเห็ดด้วยเด้อ เห็ดเด้อนี่เป็นงิ้วป่านะคะ ระหว่างทางที่ไปถ้ำนาคานะคะ
หาดูยาก
นี่คืองิ้วป่าค่ะ เป็นจุด K นะคะ จุด K โอเคนะคะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ปูนนนเราเพิ่ง เริ่มเห็นท้องฟ้าเห็นแสงสว่างแล้วนะครับ น่า ใกล้แล้วนะคะ เดินต่อไปจ้า ท้องฟ้าสวยงาม จุ๊บจุ๊บ เอ้าเราจะถึงจุดนั้นแล้วนะเอาสู้สู้สู้ สู้เขาเด้อ อ้าวเราจะถึงจุดชมวิวแล้ว อีกนิดเดียว ขึ้นจากจุด K มานะคะ ก็จะเป็นจุดชมวิว ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ วิวข้างล่างก็จะเห็นวิวข้างล่างนะคะ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ลานพักผ่อน ไว้กินข้าวกินปลากินน้ำ
ก่อนจะลงถ้ำนะคะ
เรากำลังจะลงถ้ำแล้วนะจ๊ะ จุดพักทานอาหารนี่ไกโดซังเรา ไกโดซัง <laughs> สู้ต่อไปเรา ตอนนี้เราถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ พิชิตถ้ำนาคากันแล้ว ปากทางเข้าถ้ำนาคานะคะ มุมนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ เราเจอแดดแล้วค่ะ แต่ว่าเรามาแต่เช้าแดดก็ไม่ร้อนมากนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วจะต้องตรวจตั๋วก่อนที่จะลงไปถ้ำนาคา ตรงนี้คือเรานั่งรอคิวนะคะ คือเขาจะจับเป็นคิว ที่ลงไปถ้ำนาคานะคะ เราได้คิวที่26เมื่อกี้เขาประกาศคือคิวที่13ก็เลยนั่งรอทุกคนรอระหว่างเราก็จะรับประทานอาหารกันนะคะ รับประทานอาหารกันค่ะ อีกนิดเดียวก็จะถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะ ต้นทางธรรมชาตินาคา นี่คือจุดเริ่มต้นนะจ๊ะ ตรงนี้ แล้วก็เดินปุ๊บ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  และแล้วเราก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ อยู่ตรงจุดนี้ ตอนนี้เราก็รอคิว เราได้คิวที่ 26 ตอนนี้คิว 14 แล้ว เนี่ยถ้ำนาคาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะเดินไปอีกก็หลวงปู่วังศรัทธาแห่งภูลังกา ปุ๊บปุ๊บก็มาออกตรงนี้ แล้วก็ลงมา จุด นี้ เราอยู่ทางที่จะลงไปถ้ำนาคานะคะ เขาก็ต้องจับบัตรคิว บัตรคิวเราได้ที่ 26 ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 6-7 คิวแล้วล่ะ เมื่อกี้ก็คิวที่ 18 ระหว่างรอเขาก็จะทานอาหารกันแถวนี้นะคะ พักเหนื่อยรับประทานอาหาร ระหว่างรอเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศ วิว อันนี้ทางลงไปถ้ำนาคานะคะ วันนี้คนเยอะก็เลยมีคิว ทางลงก็จะเป็นคิวยาวนิดนึง เพราะว่าไปถึงก็รอถ่ายรูปกันค่ะ ก็เลยต้องรอกันนิดนึงนะคะ
ทางเราเดินลงนะคะ
ทางลงนะคะ ทางลงไปถ้ำพญานาค ถ้ำนาคา อันนี้ก็ หินก็จะเป็นเหมือนเกล็ดพญานาคนะคะ
เกล็ดพญานาคแต่ก็เป็นมอสขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ตามก้อนหิน
ปุ๊บปุ๊บ
ด้านนี้ก็มีกล้วยไม้ด้วยนะคะ
อ๋อกล้วยป่านะ กล้วยไม้ป่า ก็จะมีกล้วยไม้ป่า ขึ้นมา
แต่ก็ยังไม่มีดอกจ้ะ ตรงนี้ผนังทางลงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำพญานาคนะคะ เห็นไหมคะ
ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำนะคะ
เนี่ยคิวยาวปูนไปนู่นเลยค่ะ อ๋อตรงนี้จะเป็นลำตัว
โอ้นะคะ อันนี้คือประตูเมืองลับแลนะคะ ด้านนี้สวยนะคะ
ตรงนี้จะเห็นคล้ายๆพญานาคด้วยนะ พญานาคสีทองด้วย พญานาคสีทอง
ก้อนนี้
จะเป็นดวงตาพญานาคนะคะ ดวงตาท่านพญานาค นี่ออกจากถ้ำพญานาค ออกถ้ำพญานาคแล้วจะไปต่อ เจดีย์หลวงปู่ ขึ้นจากถ้ำนาคาก็ไป ต่อนะคะ ต่อด้วยค่ะ ลายก็จะเป็นลายเกล็ด ตลอดเลยหิน
ตลอดทางเดินเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ
ตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำ
ตรงนี้เขาห้ามเข้า แต่จะเป็นลายเกล็ดสวยงามนะคะ จุดตรงนี้เขาเรียกว่าสะดือพญานาคนะคะ ก็มาจัดมาถ่ายรูปกันจุดนี้นะคะ
เป็นข้างลงหน่อยนะคะ แล้วก็จับข้างล่างนะคะมันจะล็อก
ตอนนี้จะทางขึ้นไปหลวงปู่เสานะคะ ต้องขึ้นบันไดพญานาค อันนี้ทางขึ้นหลวงปู่เสานะคะ นี่เรากำลังจะไปผาใจขาดนะคะ
เจดีย์หลวงปู่วังนะคะ ข้างบน
จะบอกว่าพื้นเนี่ยเป็นธรรมชาติแปลกมากเลยอ่ะดูสิธรรมชาติที่แบบว่าคนไม่ได้ทำนะเป็น
เกิดจากธรรมชาตินะคะ
เป็นเกล็ดเลยเนาะเหมือนเกล็ดงูอะเนาะเกล็ดพญานาคอะเนาะ แปลกมากเลยอ่ะ แปลก ความสวยงามตาม
เป็นบันไดสวรรค์นะคะ เราจะเดินลงนะคะตอนนี้ เราจะลงบนสวรรค์นะคะ ท้องฟ้าสีครามค่ะ สวยงามมาก โอ้โห ท้องฟ้านะคะ ตรงนี้ ขึ้นมาข้างบนนะคะ ข้างท้องฟ้าสีครามค่ะ มีน้ำด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงนะคะ เราจะลงจากบันไดสวรรค์นะคะ ไปที่ถ้ำปู่วังนะคะ ตรงนี้ถ้ำปู่วังนะคะ คนเยอะมากค่ะ ทางโน้นนะคะ
จบแล้วนะคะ คลิปในการพิชิตถ้ำนาคา ต่อไปนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ถ่ายวิวสวยๆของถ้ำนาคา มาให้ท่านดูกันนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ และถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ